สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูตำหนิเหรียญหลวงพ่อคูณ บารมีเล็กนะครับ เนี่ย นั่งเต็มองค์เหมือนบารมีหนึ่งเก้าเลยนะครับ การดูก็ดูขอบเหรียญก่อนนะครับนะ ดู ขอบเหรียญมีมิตินะครับนะก็ดูผิวเหรียญความตึงของผิวเหรียญนะ แล้วก็ดูใบหน้า ศึกษาดูนะ แล้วก็ดูขอบเหรียญ ดูพวกตัวหนอนพวกอะไรเนี่ยนะครับนะ เนี่ย ดูลักษณะขอบนะ จะเป็นแอ่งหน่อยหนึ่งนะครับนะ เหรียญ ดูความตึงดูเส้นรัศมีของเหรียญนะฮะความตึงของเหรียญ เนี่ยลักษณะเหรียญปั๊มเนี่ยลายผมนะครับเห็นไหมจะมีลายผม แล้วก็หน้าผากจะกว้างนิดหนึ่งนะครับนะเห็นไหม หน้าผากจะนูนๆกว้างนิดหนึ่ง แล้วก็มีคิ้วนะครับคิ้วหนาแล้วก็มีเส้นระหว่างคิ้วนะครับนะ แล้วมีหนัง หนังตาบนนะครับนะเขาเรียกว่าเปลือกตาบน จมูกจะโด่ง ร่องริมฝีปากเห็นชัดเจนเลยนะครับนะ ริมฝีปากเหมือนปีกกาเลยนะครับทางบน นะครับเห็นไหม ข้างล่างก็จะเหมือนริมฝีปากคนเลยนะครับนะ แล้วแก้มก็จะโหนกเป็นกล้ามนะครับเป็นกล้ามดูนะครับนะ ดูให้ดีนะครับ ลักษณะเส้นใบหูนะครับนะก็ เป็นส่วนที่น่าพิจารณา สังกติจะมีสองเส้นเลยนะครับนะนะมีสองพาดสังกติ แล้วก็ดูเส้นเอ็นคอแล้วก็เส้นไหปลาร้านะครับนะเห็นไหม เนี่ยเส้นจีวรเส้นนี้จะแตกเส้นแรกนะครับสองเส้นแรก นี่ ผ้ารัดประคตเนี่ยจะสวยงามมากนะครับเล็กแต่ว่าสวยงามเป็นเส้นตรงที่ผูกนี่จะเป็นเส้นลงมาสวยนะครับนะ สังเกตดูครับรายละเอียดละเอียดมากเลยนะครับนะมือวางขัดสมาธิชนกันอยู่นะครับนะ แล้วจะมีหัวนิ้วแม่มือนี่ชัดเจนเลยหัวนิ้วเท้านะครับหัวนิ้วเท้าโทษที นั่งอยู่บนฐานนะ ผ้าทิพย์นะครับนะ ฐานอาสนะ ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับนะนะ ลองดูให้ดีนะครับนะ ห่วงหูก็จะสะอาดสะอ้านตึงเป๊ะเลยนะครับนะ แล้วก็มีตัวยันเป็นเลขหนึ่งนะครับนะ อ้วน พีสวยงามเนี่ยผิวพื้นเหรียญจะเป็นร่องนิดหนึ่งนะครับแอ่นออกไปนิดหนึ่งนะจากขอบ แล้วก็มีเส้นรัศมีเห็นได้ชัดเลยนะครับนะเนี่ย คร่าวๆนะครับ นี่มาดูด้านหลังทีนี้ ห่วงหูด้านหลังต้องปลิ้นนะครับนะ ลักษณะของการ แทงลงมาจากส่วนนะแล้วก็ขอบเหรียญนี่จะปลิ้นเป็นสันเลยนะครับถ้าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับนะ จะเห็นเป็นเส้น เนื้อเกินนะ นี่ตัวนี้เป็นยันน้ำเต้านะครับนะ ตัวนี้เป็นยัน ก็เรียกว่า เป็นยันดวงนะครับนะ มีตัวหนังสือบอกปีพศสวยงามนะครับนะก็ลองพิจารณาดูนะครับเหรียญเนี่ย เนี่ยขอบเหรียญก็เช่นกันนะครับนะ อันนี้จะเป็นขอบเหรียญทางด้านขวามือนะครับนะอืม อืม อืมเห็นไหม ไอ้ เนี่ย ด้านซ้ายมือเราจะเป็นสันแต่ด้านนี้จะเป็นรอยตัดนะครับนะ สังเกตดูนะครับนะ ดูขอบเหรียญนะ ผมขยายให้ดู ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะ ตามลูกศรชี้นี่นะครับนะ เพราะฉะนั้นการเล่นเหรียญ การเล่นอะไรก็ตามนะครับนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเหรียญปั๊มหลวงพ่อคูณ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ